ก็สวัสดีชาว YokGangStation นะครับ วันนี้ผมนัด YokGangStation กำลังจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ดอยตาปังนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะครับ จากตัวสุราษฎร์นะฮะที่จะไปสู่ที่ดอยตาปังนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้น 2 ชั่วโมง 40 ก็ ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่นานมาก ซึ่งบรรยากาศนะฮะก็จะเป็นวิวประมาณ คล้ายๆที่ ภูลังกานะครับ ผมว่ามันคล้ายๆประมาณนั้นเนาะก็จะมีวิวภูเขาขึ้นสวยงาม เดี๋ยวไปดูของจริงก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ อ่ะกลับมาต่อนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทุ่งตะโกแล้วนะครับ ก็ ใกล้จะถึงทางแยกนะฮะสี่แยกที่เลี้ยวเข้าไปทางเพื่อไปทางเขาทะลุ ถ้าตรงไปก็คือเข้าชุมพรแหละเนาะ อันนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะไปดอยตาปัง เลี้ยวไปอีกประมาณ 29 กิโลนะครับ เราข้อแซงคันนี้ก่อน ก็ระหว่างทางที่เข้าไปดอยตาปังนะครับ ก็จะมีวิวสองข้างทางที่สวยงามและเป็นธรรมชาตินะฮะ ระหว่างทางขับจริงๆ มองไกลๆก็จะเห็นเขาทะลุด้วยเนาะแต่ว่า อันเนี้ย GoPro มันจะถ่ายไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าขับเข้าไปก็ด้วยตาเปล่านี่เห็นแน่นอนนะครับ และหลังจากนั้นนะระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องไปติดต่อศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนจะขึ้นดอยตาปังเนาะเพราะทางค่อนข้างแคบนะครับ ก็ต้อง ไปคุยกับศูนย์บริการก่อนว่ามีรถเยอะขนาดไหนนะครับแล้วขึ้นสะดวกไหมเพราะอย่างผมเนี่ยเอารถขึ้นไปเอง ก็จะต้องโทรไปคุยกับ ก็ต้องเข้าไปคุยที่ศูนย์บริการก่อนนะครับ เพื่อจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปนอนเนาะ ให้คนมาเก็บตังค์ด้วยเปิดไฟให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
800
800 เมตร
800 นะ800บนเขาใช่ไหม
ครับไปแล้วบนเขาครับไม่ใช่ที่ถนน
เดินไปพักไปเดี๋ยวมันก็ถึง
อ๋อแต่ไปตอนเช้าหรือตอนเย็นดีกว่าครับพี่
ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกก็น่าดูค่ะสูงสุด
เนี่ย ไปนี่เลย
อืม
ไปนี่เลยทางถนนดี
ถ้าดูตอนเช้าก็ดูหมอก
ไปแวะร้าน ตีนดอยก่อน
อืม
กินกาแฟตีนดอย
ครับ
ก็จะดูพระอาทิตย์ตกเดินขึ้นไปเดินไปพักไปดูนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ถึง
อ๋อโอเคครับ แล้วเดินกลับจะมืดไหมพี่ถ้าพระอาทิตย์ตก
เดินกลับไป
แป๊บอ๋อแป๊บเดียวใช่ไหม
ต้องเบรก
ผมซื้อ ยาคูหน่อยแล้วกันครับ
ได้อย่าคู
ต้องใส่รองเท้าไหมถอด
ใส่เข้ามาเลยค่ะโอ้มีใครถอดดอก
ก็ใส่มัน <laughs> อะไรกันดี
อ้าว เขาไม่ได้เอาหลอดให้เราเหรอยายเขาไม่
ไม่เป็นไรครับพี่ผมไม่ค่อยใช้หรอก
8 บาท
จากคำแนะนำนะครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ร้านตีนดอยคาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นอีกทางขึ้นหนึ่งของดอยตาปังครับ ซึ่งต้องบอกว่าดอยตาปังเนี่ยมันจะเหมือนอยู่ตรงกลาง ซึ่งผมมาเลยทางเข้าแรกมาแล้วแหละ แล้วมันก็เลยมาถึงศูนย์บริการใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ เลยทางร้านค้า ป้าแกก็แนะนำว่าให้ผม มาทางนี้เลยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ขึ้นดอยตาปังได้เหมือนกัน และสุดท้ายมันจะไปบรรจบกัน ก็จะมีตีนดอยคาเฟ่ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นตอนเที่ยง อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาแวะ ทานเครื่องดื่มเย็นๆ ตรงนี้รออากาศร่ม ลมตกอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตีนดอยคาเฟ่นะครับ ก็ได้สั่งมาม่ากับน้ำมากิน ก็ได้ชมวิวสวยๆ นั่งพักระหว่างรอขึ้นไปข้างบนนะครับ ประมาณบ่ายโมงแล้วตอนนี้ อยู่ในร่มนี้ลมเย็นมากๆจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าหลังจากทานเสร็จ โอเค ไปต่อนะครับ ไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ทางนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ เขาไม่ค่อยได้มากันนะ จริงๆเขาน่าจะขึ้นจากทางอีกทางทางหน้าครับ อันนี้ผมเข้ามาจากทางที่เป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว พอวิ่งมาทางนี้นะฮะก็จะเป็นทางลูกรังวิ่งไปอีก2 กิโล รถเก๋งมาก็ไม่น่าจะรอดนะฮะก็ เลือกทางหน่อยละกัน วันนี้เมฆมาแล้วนะครับ ก็ลุ้นๆนิดหนึ่งไป ก็กรอภาพไปไวๆนะครับ จะได้เห็นว่าทางเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะ มีป่ายางบ้านคนนี่แทบจะไม่ค่อยเจอนะครับ ถนนก็จะเป็นลูกรัง ซึ่งสวนกันนี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ก็ลอง พิจารณากันดูเนาะ ทางนี้โอเคนะ ผมว่ามันก็มีบางช่วง ทางช่วงที่มันขึ้นเขาก็จะมีเทปูนเอาไว้ให้ขึ้นไม่ลำบากมากมายนะครับ นี่ฝนไม่ตกด้วย ถนนแห้งก็เลยง่ายหน่อยในการขับนะครับ แต่ก็หลุมใหญ่จริงๆ แต่ก็ชมวิวสวยๆได้นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เห็นอย่างนี้นี่คือ ลาดประมาณ ลาดลงมาเยอะนะ 60 อ่ะ 60 45 เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว ก็จากทางที่ผ่านมาเมื่อกี้ นั่นก็ลาดประมาณ เกือบ60 องศานะผมว่ามันชันพอสมควรนะครับ แต่มุมกล้องมาจะดูไม่ค่อยชันนะ แต่ก็เป็นรถกระบะก็จะขับง่ายๆนะครับ 4 wheel ใส่ 4 มาก็ สบายๆนะ ถนนขนาดแห้งๆอย่างนี้ รถเก๋งผมว่าถ้าหยอดๆก็ไปได้นะ แต่ก็ ถ้าตกหลุมก็เหนื่อยหน่อย เพราะหลุมมันค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นบางจุดก็ขับระมัดระวังก็ให้ดีคือเหมารถเขาขึ้นมาดีกว่า ไม่กลับไปไม่ต้องซ่อมเนาะ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยลำบากนะครับนะ ก็จะบางช่วงรถสวนกันก็ต้องเข้าใจกันเขาหลบตรงนั้นหลบตรงนี้เนาะ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ขับมาได้ ทางนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ พอขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอทางขึ้นเขาตาปังนะครับ ซึ่งเป็นทางเก่าเนาะ ซึ่งตอนนี้ปิดปรับปรุงชั่วคราวก็เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ก็ต้องมาจอดที่ ลานลมโชยเนาะ ซึ่งเป็นจุดที่เรากำลังจะไปกางเต็นท์นะครับ ซึ่งช่วงท้ายๆนี่แหละ ถนนก็ค่อนข้างจะ ขรุขระพอสมควรนะครับ 2 กิโลคิดดูว่าผมขับครึ่งชั่วโมงเนาะ หยอดๆมา ถึงจะเป็น 4 wheel ก็เหอะ ก็ขอถนอมรถนิดนึงนะครับ เราจอดนอนตรงไหนได้บ้างเนี่ย ผมดูแล้วมันลมแรงว่ะ มีห้องน้ำ ลานลมโชย โล่งฝุดๆไม่มีใครเลยว่ะกูจะนอนตรงไหนวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ ก็ได้เวลา 6 โมง 4:25 นาที หลังจากเรานั่งมาตรงนี้ตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับ ซึ่งก็ร้อนมากเลยทีเดียว แต่ก็ถ้าอยู่ที่ร่มๆก็จะเย็นนะฮะ สวยไหม ผมว่ามันสวยมากเลยนะ วันนี้ <laughs> ไม่มีคนด้วย กลางคืนนอนคนเดียวหรือเปล่า ก็ต้องรอดูเย็นๆนะครับ เพราะว่าบางทีคนอาจจะเข้ามา เย็นกว่านี้ ช่วงค่ำๆเย็นๆก็อาจจะมีคนขึ้นมากางนะครับ อันนี้เพิ่ง4 โมงกว่าเอง นี่ต้องวิ่งมาเปิดไฟมาเก็บค่าบริการนะครับ ก็ สี่รวมค่าบริการ 150 บาทนะฮะต่อเต็นท์หลังนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ลานลมโชยเนี่ย เรามาสำรวจใกล้ๆกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวลานลมโชย ก็จะเห็นวิวสวยๆตรงนี้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นจุดตรงนี้ทางซ้ายมือ ก็จะมีร้านกาแฟต้นตะแบก กาแฟโบราณต้นตะแบกนะครับ ราคาก็ ประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงจุดกางเต็นท์ก่อน นี่กลางแถวๆนี้แหละ วิวที่เห็นก็จะสวยๆอย่างนี้ รอลุ้นว่าเห็นหมอกหรือเปล่า ว้าแต่ตอนนี้ก็วิวสวยๆมีมองไกลๆเห็นเขาทะลุด้วยนะครับผมซูมให้ดูได้ไหมเนี่ย นี่เห็นไหม จุดกลางเต็นท์เนี่ยรถ จอดหลบแดดไง ตอนนี้โชคดีแล้วเมฆมาบังแดดให้ผมแล้ว มาดูห้องน้ำดีกว่า บอกเสมอว่ากางเต็นท์ต้องมาดูห้องน้ำก่อน นี่นะก็มีหลายห้องเลยนะครับ ว้าบ จะได้ห้องส้วม ไร้ประตู อันนี้ก็จะเป็นห้องอุ้ย ก็ถือว่า มีห้องอาบน้ำหลายห้องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนทุเรียน ดีดีดี ทำไมกินแล้วไม่ทิ้ง มันหมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งอย่างไร้คุณค่านะฮะ แล้วก็จะเป็นขยะให้ผู้อื่นนะครับ อย่างนี้อย่าทำอย่าทำ กินแล้วก็รับผิดชอบ ง่ายๆนะครับ กินแล้วก็ทิ้งลงถังแค่นั้นเอง เนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า วิวมันดีทีเดียวนะครับ ส่วนราคาใช่ไหม ผมคุยกับพี่เขาอันนี้จริงๆถ้าเหมารถขึ้นมาข้างบนตรงลานตรงนี้นะฮะลานลมโชยเนี่ย จะราคาเหมา600 บาท แต่ของผมเองเนี่ย พอดีวันนี้เป็นวันที่คนน้อย ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าเอารถขึ้นมาเองก็ได้ ก็เลยประหยัดไป600นะ แต่ก็จะมีค่ากางเต็นท์ของที่ลานลมโชยอีก150 บาทนะครับ ดูทางโน้นมาดูทางนี้มั่ง ทางนี้ก็วิวสวย ถือว่าคุ้มค่านะครับ แต่เราจะกลับทางไหนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมยังไม่รู้ทางกลับเลย แค่นี้เอง ตอนนี้วันนี้ก็เงียบๆไม่มีคนเลย เขาบอกว่าเมื่อเช้ามีนักท่องเที่ยวมาแล้วแหละ ของเป็นกรุ๊ปทัวร์จากสุราษฎร์นะครับ มาแล้วก็กลับไปแล้วนะครับ หลายคนผมดู เขาให้เซ็นชื่อตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะก็ หลายคนเลยหลายคนอยู่ สุดท้ายก็ นอนคนเดียว <laughs> ตอนแรกก็ตอนเย็นสักเกือบ6 โมงก็อุ่นใจหน่อยมีคนขึ้นมาด้วย คิดว่าน่าจะมีเพื่อนได้นอนด้วยแล้ว ปรากฏว่าไม่เขามาชมวิว แล้วก็ขับลงไปแล้วด้วย ขับมานั่งสักครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็ไปเราก็เงียบเหงาอยู่คนเดียวแหละทีนี้เนาะไม่เป็นไรครับอยู่ได้อยู่ได้ ก็อากาศเย็นๆนะครับ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่กี่องศาเนาะ23 องศานะครับ ซึ่งมันจะหนาวลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยตอนตี 5นะฮะบอก 20 องศา ซึ่งตี 5เนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมในการตื่นมาดูทะเลหมอกละ อยากจะรู้ว่าทะเลหมอกภาคใต้กับภาคเหนือเนี่ย แข่งกันได้ไหมนะครับ สรุปยอดค่าใช้จ่ายนะฮะที่นี่ก็ เสียอยู่ที่ 150 บาทนะครับกางเต็นท์หนึ่งหลัง 150 บาทไม่แพงนะฮะแต่ถ้าใคร รถเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นรถเจ้าหน้าที่เนาะ รถที่เหมาคันนะครับราคา 600 บาท ซึ่งราคา 600 บาทเนี่ย แล้วแต่เอามากี่คนนะเขารู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดมันจะได้ 10 คนนะครับ แต่พอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเขามาไม่เยอะเนาะก็จะทำให้เรา สามารถเอารถขึ้นมาเองได้ แต่ต้องเป็น 4 wheel นะ เพราะว่าถนนนี่ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าถ้าฝนตก 4 wheel ธรรมดาก็อาจจะ มีปาดเหงื่อ เพราะว่าแคบด้วย แล้วก็ ทางอาจจะถึงเขาจะเทปูนสองข้างทางเป็นช่องล้อนะครับ แต่ว่าจังหวะหลบเนี่ยถ้าตกล่องไปก็ น่าดูชมเหมือนกัน ผมว่ายังไงก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะว่าเราจะได้เห็นตามที่เราอยากได้หรือเปล่า วันนี้ยังดีนะครับมีน้องหมานอนเป็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะทางซ้ายของเต็นท์ตรงนี้คงไม่เหงามากเท่าไหร่นะครับไม่มืดเขาไฟพี่เขาบอกเปิดทั้งคืนนะครับก็ดีอุ่นใจ แต่ใจเนี่ยอยากให้ปิดเผื่อได้เห็นดาวตกเห็นอะไรบ้างแต่มันก็คงจะมืดมากเนาะอ่ะยังไงก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันว่า บรรยากาศที่ดอยตาปังบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้ว พรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอกัน ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ ตี 5:15เนาะ อากาศเมื่อคืนนะครับก็21 องศานะครับ ก็ไม่ได้ถือว่า จะหนาวอะไรมากนะมันไม่มีลมนะผมว่าไม่มีลมนะเต็นท์นิ่งเลย ข้างในเต็นท์ก็เลยไม่ค่อยหนาวสบายๆนะไม่ได้ห่มผ้าห่มเลยเมื่อคืนไม่ใช่หรอกไม่ได้เอามา เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่าว่าจะเป็นดั่งใจหวังอย่างที่พี่เขาเล่าหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ 6:15นะครับกำลังเดินขึ้นไปบนยอดตาปัง โกโปรจอมงองแงก็พังเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรของมัน พอจะเดินขึ้นไปแบตก็ยังเหลืออยู่ตั้ง50ถ่ายปุ๊บค้างถ่ายปุ๊บค้าง ดู iPhone ก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา จะให้เดินลงไปเอาก็ไม่ไหวแล้ว มีน้องหมานำนะฮะ ทางก็ประมาณนี้ จริงทางเดินเขาก็พร้อมนะ แต่เขาคงกันไม่ให้รถขึ้นนะครับ โอ้ ไกล เป็นเขาทะลุไหมเนี่ย แต่วิวข้างทางก็สวยนะ จะสั่นๆไม่ได้เอาไม้มานะครับ เดี๋ยวเจอข้างบน เดินไปเรื่อยๆ ซึ่งเขาบอกว่าข้างบนนะครับ วิวเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่าข้างล่างเพราะว่าอย่างแน่นอนแหละ มันอยู่สูง ซึ่งตอนนี้ผมขึ้นมาระดับหนึ่งก็ถือว่า วิวก็ดีขึ้นกว่าข้างล่างเยอะ เห็นไหมฮะ สวยนะ ซึ่งตัวเขา ที่เมื่อกี้อยู่ข้างล่างว่าใหญ่ๆนะ มันเล็กลงแล้ว ผมจะให้ดูเต็นท์เมื่อคืนที่ผมนอนนะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมลานเล็กๆตรงนี้ อันนี้คือลานลมโชยนะ อ่ะจริงๆมีเบอร์ก็อย่างที่บอกนะเบอร์ ถ่ายไปให้ดูแล้วเนาะก็ลองติดต่อเขาดูนะครับ สวยๆไม่เสียแรง ไม่หอบเปล่าๆถ้าขึ้นมา อ๋ออันนี้คืออีกทางหนึ่งเนาะ ที่ปกติรถน่าจะขึ้นมา ทางนั้น ที่ผมเห็นป้ายแล้วเขาเขียนว่าปิดปรับปรุง ไกลละเดินไป อีกนิดหนึ่ง พูดถึงก็น่าจะถึงแล้วเนาะ อีกตอนนี้นะกะ420 เมตร โอ้ โหเชี่ยนี่ บ้านนี้ต้องไปซัดหัวหมาเอ้า ไปไหนมาเนี่ย โอเคเรามีจุดพักชมวิวแหละ บรรยากาศก็ประมาณวิวข้างหลังนี้แล้วเนาะ สวยเลยนะผมว่า เดี๋ยวไปดูบนยอดอีกทีแล้วเดี๋ยวเราไปปิดกันข้างบนเลยปิดคลิปนี้นะครับ คนก็เริ่มขึ้นมาเที่ยวแล้วผมเห็น2 คันแล้ว เพื่อนตัวเดียวของผมที่นอนด้วยเมื่อคืนก็คือตัวนี้นะครับไม่รู้ชื่ออะไร น้ำตาล น้ำตาลไม่ใช่เว้ย เกลียดใครให้เรียกชื่อหมาตัวนั้นเนี่ย เล้งเล้ง ไม่ใช่ ใกล้แล้วเห็นทางลำไหลนะครับ คือมันก็บอกว่าเดินตามกูมาสิ เราก็จะไปเดินเบียด เห็นเสาแล้วนะฮะ แหลมต้อย จำป้ายนี้ไว้นะครับ ต่อไปมันอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ ไหนบ้าง โอ้โหสวยอะ สวยจริงๆนะเป็นธรรมชาติมากๆ ก็มีทะเลหมอกอยู่ทางซ้ายจะเยอะนะครับแต่โดน ต้นไผ่ชุดนี้ บังอยู่ ซึ่งจริงๆก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เข้าใจว่าตรงนี้จะมีตรงนี้ เห็นเสาๆนี่นะฮะ มันก็จะมีเป็นอะไรนะเขาเรียก ที่นี่อาจจะเรียกสกายวอล์กป่ะ จะเป็น พื้นที่เดินจุดชมวิวออกไปแล้วตรงนี้จะโล่งดูสวยแต่ ก็หลังจากมีประเด็นนะครับก็เข้าใจว่า ซึ่งพอดังขึ้นมาก็อาจจะมีอะไรกันสักอย่างนะผมก็ไม่รู้รายละเอียดลึกๆก็ไม่กล้าวิจารณ์นะครับแต่ก็จะบอกว่า ธรรมชาติเนาะมันก็เป็นของส่วนกลางนะครับชื่อมันก็เป็นแค่ชื่อเนาะ มันเป็นแค่นามที่คนเรียกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแล ผมว่า ซึ่งเดิมเนี่ยถ้ามันมีคนดูแลอยู่เราก็น่าจะช่วยกัน สามัคคีเนาะเราต้องสามัคคีกันนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้ร่วมกันทั้งหมด นี่นะครับพอมาถึงจุดตรงนี้เนาะก็จะมองเห็นวิวที่เป็นแทบจะ360ถ้าเขาดูแลดีๆตรงนี้ก็จะ โล่งนะน่าจะมองเห็นได้ มุมแบบอย่างน้อยคือมุมที่สวยๆคือฝั่งหน้าเนี่ยหน้าเนี้ย ก็จะได้เห็น ทางขวานี่ก็จะเห็นเป็นจุดชมวิวก็คือ เขาทะลุนะเห็นไหมวืบซูมมาให้ดูภาพเบลอๆสวยเลยทีเดียวนะครับใครมาที่นี่ ก็ควรขึ้นมาเนาะรถไม่ได้ก็เดินเอานิดนึง ระยะทางประมาณ600 เมตร500 เมตรนิดๆผมลืมสต็อปว่ะ ไม่เป็นไร โอเคผมก็คงมาจบคลิปของคลิปนี้นะฮะดอยตาปังก็ที่ตรงนี้แหละวิวข้างหลังงามๆนะฮะเห็นไหม ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกับผมคลิปสวยๆนะฮะนัด YokGangStation ก็จะพาไปอีก ไปไหนว่ากันไปนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการเปลี่ยนแปลงว่าธรรมชาติมันสวยขนาดไหนยังไงก็ขอให้รักษาธรรมชาตินะครับคุณชอบไปเที่ยวคนอื่นก็ชอบไปเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นใช้ร่วมกันดูแลด้วยกัน เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับชมวิวกันไป โดนหมาหลอก เลยต้องเดิน ย้อนกลับมาเลยเดินย้อน เลยมาไกลด้วย ขำๆ แต่ก็เหนื่อย ถึงจะขำแต่เหนื่อยจริง ไปต่อ อย่าเดินตามหมานะ กะตอนแรกก็ถึงที่พักแล้วให้อาหารซะหน่อย พอมึง อดแดก กูก็ว่าทำไมเดินสบายจัง วิวไม่เหมือนเดิม อ่ะไปแล้ว เจอกัน